สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับ ruby ได้มาวางแผนกันให้ดีๆนะโดยเฉพาะสายฟรีนะครับเอาวันนี้ถือว่าเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนี้นะที่จะได้รับ ruby ฟรีจาก PVP นะครับคือเดือนนี้ผมว่ามันก็มีความน่าเปิดทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์นะครับแต่ว่าโคโรโบจอดจะมาแล้วนะครับโคโรโบเน้นย้ำอีกครั้งนะครับมาวันพุธที่31พฤษภานะครับแล้วก็บอกข้อมูลให้เลยนะครับว่า4ทุ่มในวันเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มด้วยเพิ่มโอกาสคู่แยกโอ้อันนี้เจ็บปวดรวดร้าวอยู่เหมือนกันนะแต่คู่เทพก็จะมีมาอย่างแน่นอนครับก็วางแผนกันให้ดีนะว่าจะเอายังไงนะครับเอาวันนี้ตาราง login ของผมเนี่ยทั้งรายเดือนแล้วก็ login พิเศษได้ครบนะรายเดือนก็วันสุดท้ายนะผมเป็นกบม่วงนะครับของเพื่อนๆอาจจะได้เหมือนกันนะหรืออาจจะช้า1วันนะครับแล้วก็ตาราง login พิเศษได้กบ ultra นี่หลังๆเนี่ยเกมแจกแบบนี้เยอะนะครับเพราะว่ารองรับการพัฒนาในอนาคตใครติดตามดู stream เนี่ยจะเยอะหน่อยนะถ้าในคลิปก็จะมีพูดแทรกบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่จะฟังไม่ครบอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะก็ค่อยๆศึกษานะครับจากข้อมูลในคลิปนะหรือใน stream แล้วกันนะเพราะว่าเวลาผมได้ข้อมูลเนี่ยก็มักจะหลุดบอกแหละคือบางทีก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้นะครับแบบได้ตื่นเต้นหรือว่าได้วางแผนนะอ่ะเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดคุยกันดีกว่านะครับเอาโอเคความน่าเปิดไปดูกันนิดนึงก่อนนะครับเผื่อบางคนจะ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะคือ Ranger นะครับตัวใหม่เนี่ยผมเน้นไปที่ตัวนี้ไกรทองครับผมมองว่าใช้ดีมากยิ่งทำเป็น9ดาวนะครับเมื่อวานน้องแม็กก็การันตีว่าพอทำเป็น9ดาวเวล110ก็ได้นะคือดูใช้ดีขึ้นมาเลยนะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นลีกทั่วไปผมว่าเวล140ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะเพราะว่าเขายืนไกลแล้วก็ใช้กองหน้านะครับยืนเยอะๆแล้วก็ใช้ตัวนี้ทำ damage จะเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะกบม่วงไม่มีนะครับ ส่วนตัวมูลจระเข้ผมรีวิวไปแล้วก็เหมือนแบบ เหมาะสำหรับคนที่แบบของเยอะประมาณนี้ถ้าของไม่เยอะเล่นกันใหม่ๆเนี่ยเน้นโคโรโบดีกว่าแต่ตู้เนี้ยนะครับแสงเก่าเนี่ย ทั้งคู่นี้เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีม combo ทีม top ตำนานนะครับซึ่งก็ยังใช้ได้ดีอย่างตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้หลุด meta บอกไปแล้วนะพอมันเก่งหรือแบบเอาออกไปแล้วมีปัญหาหรือรู้สึกว่าใช้ดีเขาเอากลับมาใช้นะก็ถือว่าเป็นตัวยืนที่ใช้ดีนะครับส่วนทางมืดนะครับทั้งโคนี่สล็อตกับเจมม่วงรีวิวไปแล้วมาดูคลิปแล้วกันนะคือถ้าเวล140ผมว่ามันก็ใช้ได้นะถ้าเกิดอยู่ลีกทั่วไปถ้า max จริงๆก็ใช้ดีรีวิวหมดแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ดีนะบางคนอาจจะไปใช้ด่านยากหอคอย PVP น่าสนใจนะครับแต่ไม่อยากให้ใช้ ruby เปิดเพราะว่า ruby เอาไปเปิดเกียร์ดีกว่านะตัวกาชาเนี่ยอาจจะแบ่งเปิดดีกว่านะหรือจะเปิดหมดนะนี้แล้วแต่ความชอบเพราะว่าบางคนอาจจะแบบรู้และโคโรโบเป็นเรื่องอะไรชอบก็ไปรอโคโรโบไม่ชอบก็มาเปิดอันนี้ก็ได้นะอย่างเกียร์เนี่ย คือผมอะเอายังไงดีวะก็คิดไม่ถูกอยู่เหมือนกันเพราะว่าเกียร์แบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีกำหนดตายตัวนะเกียร์รอบนี้เนี่ย8ดาวนะครับเป็นเกียร์พิเศษเป็นทีมไทยที่ยังไม่ได้ลงล็อกว่าเฮ้ยมันจะไปลงรอบเดือนไหนนะครับอย่างตันทาก็กันยาใช่ไหมคริสต์มาสธันวานะครับมกราปีใหม่ก็เป็นเกียร์พิเศษอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปลงล็อกตอนไหนส่วนตัวผมคิดว่ามันพิเศษที่เกมขายได้ตลอดแน่ๆคิดว่าน่าจะมาเรื่อยๆนะไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้เขายังไม่บอกนะครับแต่ว่าถ้ามันสมมติไม่มาล่ะแล้วมาลงล็อกพฤษภาแล้วไม่ขายที่พฤษภาปีหน้ามันก็นานไปนะส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีการนำกลับมาขายอีกนะครับ ส่วนความน่าสนใจเนี่ยคือเกียร์เนี่ยเกือบจะสุดและติดแค่อย่างเดียวก็คือพลังโจมตีกายตัวเกมก็ฉลาดนิดนึงแหละนะครับจริงๆฉลาดเลยล่ะพอทำเป็นพลังโจมตีกายปุ๊บเนี่ยกับ skill บวกผมเรียกง่ายๆว่า skill บวกเป็น damage skill นะครับพอเป็นโจมตีกายปุ๊บนะครับก็พลังกับว่องไวยังมีไหวพริบที่ damage ตรงนี้เขายังใช้ไม่ได้เปิดโอกาสให้อนาคตเนี่ยอาจจะเป็นพลังโจมตีรวมโจมตีรวมก็ใช้ได้หมดทุกสายนะครับกับตัว damage นะหรือจะเป็นแบบเวทโจมตีไหมก็เฉพาะเจาะจงไปเลยเป็นไหวพริบฉะนั้นชิ้นนี้เนี่ยคือมันหายากนะโจมตี skill แน่นอนปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็ damage skill ใน skill บวกคือมันแทบจะครบอยู่แล้วฉะนั้นอยากเปิดได้นะ แต่ระวังน้ำตาตกนะครับคนเปิดกันเยอะมากถ้าไม่ได้เปิดจนถึงการันตีเลือก 7,000 ruby มันเยอะมากไปสุดซอย 7,000 ruby หนักมากนะครับก็เรียกได้ว่าเจ็บตัวกันเยอะนะฉะนั้นวางแผนดีๆครับว่าจะเปิดอะไรถ้าสุดท้ายวันนี้ปิดลีก PVP นะครับน่าจะตีหนึ่งนะคิดว่าไม่น่าจะเลื่อนถ้าเลื่อนก็คงไม่นานครับได้ ruby มาเปิดแล้วยังไม่ได้หรือได้แล้วไม่พอใจผมแนะนำร้านนี้เลยครับลุงยุทธ Channel นะครับเจ้าใหญ่ปลอดภัยไว้ใจได้1,000,000%เลยนะครับเพราะว่าร้านลุงจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายอยากจะเติม ruby หรือแพ็กเกจต่างๆนะตามรูปนี้ก็จะเป็น pass ถ้าเป็น pass เนี่ยน้องๆจะต้องเก็บแต้ม pass เกือบเต็มนะเพราะว่ามันเข้าสู่ปลายเดือนแล้วนะครับค่อยเติมมา pass นี่คือต้องเก็บแต้ม pass Ranger เนี่ยเกือบเต็มก่อนค่อยไปเติมนะครับส่วนจะเติม ruby แพ็กเกจต่างๆถ้าเติม ruby เนี่ยจะเติมเพื่อเปิดเดือนนี้ก็ได้หรือตุนไว้โคโรโบก็ได้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่เพจผม TKrangers เกมโซนเดี๋ยวแปะลิงก์ไปที่เพจของลุงยุทธ Channel ทักแชทสอบถามโปรโมชั่นล่าสุดก็ได้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็วางแผนดีๆนะสายเติมนี่คือผมว่าส่วนใหญ่จะต้องเติมแบบจำกัดงบอยู่เหมือนกันแหละอยู่ที่ว่าจำกัดขนาดไหนนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องโคลาโบล้วนๆเลยก็ได้ว่าประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับในหลายๆเรื่องนะ เมื่อวานครับก็กราบขอบคุณนะไลฟ์ที่ช่อง YouTube ทางการนะครับก็มากัน 1,700 คือผมมาคุยกับน้องแม็กตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยถ้า 1,000 คนเนี่ย น่าจะถึงนะคิดว่าน่าจะถึงนะครับตอนแรกเราตั้งโจทย์กันว่าจะเอาสัก 1,500 ก็จะมีคำใบ้วงแตกแต่ผมอ่ะไม่ได้ปรึกษาน้องเพราะว่าถ้าเกิดพูดหรือทีมงานได้ยินเนี่ยโดนสกัดดาวรุ่งแน่นอนเพราะว่าผมนี่ใบ้วงแตกมาหมดแล้วนะอันนี้คือผมอ่ะใบ้วงแตกเพราะว่า สัจจวาจาครับคนดูเยอะมากก็เลยบอกดีกว่า แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับเดี๋ยว 10 โมงเช้าลงคลิปนะครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมี spoil จากทางการนะครับเสาร์27อาทิตย์ 28 นะครับแล้วก็จันทร์ 29 แต่เขาบอกว่าเสาร์ 27 เนี่ย ก็น่าจะรู้กันแล้วน่าจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าเราได้เบาะแสก่อนหน้านี้มาแล้วซึ่งเป็นเบาะแสของแท้นะ ก็เขาก็บอกว่าน่าจะรู้ผมยังไม่รู้นะครับว่าอาจจะเป็นรูปเหมือนแบบใบตอนบากิไหมหรือจะเป็นเงาหรือจะเป็นอะไรก็ตามหรือจะเป็นคลิปนะครับเขาบอกว่าเห็นก็น่าจะรู้กันตั้งแต่วันเสาร์ผมก็เลย ประกอบกับหลายอย่างนะก็เลยใบ้วงแตกไปเลยซึ่งใบ้วงแตกนะกลับขอบคุณกลับขออภัยด้วยบางคนบอกว่าโอ๊ยใบ้แบบนี้ไม่สนุกเลยผมก็อย่างที่บอกแนะนำว่าถ้าซีเรียสก็ไปตื่นในวันโคลาโบเลยนะครับเพราะว่าบางคนเขาอยากจะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยชอบไหมชอบก็เปิดไม่ชอบก็จะมาเปิดในเดือนนี้อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะอันนี้เราไม่ว่ากันนะสุดท้ายก็ใบ้วงแตกไปท้ายคลิปนะครับ ส่วนบางคน คือผมยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายจะพลิกล็อกไหมแต่ผมต้องบอกแบบนี้ว่า ไม่มีทางพลิกล็อกแบบ 100% ผมต้องบอกแบบนี้ว่าผมเองได้ชุดข้อมูลมานานหลายเดือนแล้วเพียงแต่ว่าจะได้ทีละเล็กทีละน้อยแอบถามสมมติมีโอกาสเดือนนี้ถามอย่างนี้มาอีกเดือนนึงเขาคงลืมแล้วล่ะว่าผมถามอะไรบ้างผมอาจจะถามอีกข้อมูลนึงก็ได้มาพอมาอีกเดือนนึงถามอีกอันนึงเราจะได้ข้อมูลมาหลายอย่างแล้วเหลือแค่มาประกอบร่างนะครับคือรอบนี้มันมีจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นไปในทางแปลกแหวกแนวหรือเปล่าอันนี้เราบอกไปหมดแล้วสุดท้ายมาทางนี้จริงพอมั่นใจปุ๊บเนี่ยแน่นอนเรื่องนี้แน่นอน 100% นะซึ่งคำใบ้ย้อนกันสักนิดหนึ่งครับคำใบ้ที่1ชายล้วนนะครับยังไม่เคย collab มาก่อนแล้วก็ใหม่นี่ผมใบ้เองนะเป็นข้อมูลที่ไปถามน้องแม็กเลยไม่มีในคำใบ้นะครับใหม่นี่ผมใบ้เองเพราะว่าผมได้ข้อมูลนี้มาตั้งนานแล้วว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กลุ่มค่อนข้างจะใหม่นะครับวันนี้ผมจะไม่พูดนะว่าเป็นโคลาโบอะไรนะผมว่าน่าจะรู้กันแล้วนะนะครับเนี่ยเราลงคลิปเราคงรู้กันแล้วแหละนะครับก็จะไม่บอกชื่อโคลาโบนะครับไม่บอกชื่อตัวละครนะครับก็ใหม่นะแล้วก็ต่อสู้โดยไม่ใช้กำลังพอเป็นแบบนี้ปุ๊บโอ้มันก็ตัดได้เยอะอาจจะเป็นแบบการ์ดเกมกีฬาขับรถแข่งทำอาหารอะไรประมาณนี้นะครับสรุปเป็นกีฬานะครับพระเอกคิดมากมีความสามารถหลากหลายอันนี้ผมว่ายากเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับต่อมานะครับคำที่4นะครับพระเอกผมดำจริงๆเนี่ยมันออกเป็นโทนน้ำเงินด้วยซ้ำนะแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มผมดำนะอีกตัวเป็นผมส้มอันนี้เป็นคู่เทพ9ดาวนะครับ ข้อ 5 อยู่ในวัยเรียนนะครับก็เป็นโรงเรียนนะข้อ 6 หาดูได้ใน Netflix แล้วผมก็บอกว่าดูได้ใน B B ก็บิลิบิลินะครับ Q I ฉียี่ก็น่าจะดูได้อยู่นะครับก็ดูได้หลายช่องทางนะ7มีความเกี่ยวข้องกับเลข0กับเลข1คือข้อนี้ นะครับทำให้คนเนี่ยหลงนะครับคือฟังผิดแล้วก็หลงไปเป็นวอลเลย์บอลนะผมใช้คำนี้หลงไปเป็นวอลเลย์บอลกันหมดเลยเพราะว่าตัวเอกเขาผมสีส้มแต่คำใบ้ในข้อ4เนี่ยเขาบอกพระเอกผมดำแต่ว่าตัวรองเนี่ยเป็นผมสีส้มแต่ว่าวอลเลย์บอลเนี่ยตัวเอกเป็นผมสีส้มนะแล้วก็ใส่เบอร์10คือเขาบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับเลข0กับเลข1คนไปทางนั้นหมดเลยจริงๆน่าจะหลอกต่อนะแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าวันเสาร์เนี่ยมันแทบจะเฉลยแล้วนะครับก็เลยแบบอ่ะบอกไปเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับคือ0กับ1เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเลข0กับเลข1คือมันเป็นเนื้อเรื่องผมพิมพ์หาเลยเอาชื่อเรื่องกับ0กับ1เขาก็บอกมาเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องของการสร้าง ใช้คำว่าสร้างทีมดีกว่านะครับจาก0ไป1ประมาณนี้นะครับอันนี้ไป search หาก็ขึ้นมาเลยนะถือว่าเป็น keyword สำคัญมากนะครับแล้วก็ข้อ8พระเอกเป็นไหวพริบไม้อันนี้ถือว่า ผมกับน้องแม็กเนี่ยคือคุยกันเลยว่า เอาให้มันไวที่สุดเพราะว่าเรามีเวลาอยู่จำกัดนะเอาให้ได้เอาให้ได้พี่นะครับแล้วเราก็เร่งเปิดกันเลยเพื่อที่จะเอาให้ได้คำใบ้ทั้งหมดนะสุดท้ายก็มาได้ถึงตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับพระเอกเป็นไหวพริบไม้นะครับอีกตัวเป็นพลังไฟก็คือตัวรองนะครับความสามารถ hyper เป็นความสามารถ hyper ใหม่เดี๋ยววันนี้คุยกันบอกเลยดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้คุยกันนะซึ่งผมมองว่า น่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะโหดนะครับส่วนสุดท้ายข้อ9เกียร์โคโรโบนะครับเป็นเกียร์8ดาวมานะครับแล้วก็เป็นตกแต่งทั้งหมดตามรอบของมันนะมา3ชิ้นนะครับอ่ะมารายละเอียดเชิงลึกดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมเล่น PV ไปนะครับคุยไปแล้วกันนะ คุยไปเดี๋ยวตีแพ้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปหาทีมที่พอจะสู้ได้นิดนึงนะนี่เห็นไหมเจอทั้งเจมม่วงเจอทั้งสล็อตเลยนะครับ อ่ะก็ คงเห็นแล้วล่ะนะครับปกคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมรอ10 โมงเช้าเนี่ยมาทำเป็นปกคลิปก็คิดว่าถ้าตามนั้นนะถ้าตามที่ วงในนะครับวงในที่รีวิวอาหารเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าก็คงจะรู้แหละเพราะว่าคำใบ้ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นคำใบ้ที่เป๊ะๆนะไม่ได้มีการบิดนะครับ แต่อย่างใดนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการบิดเนี่ยหลังๆนี่ผมโอเคเพราะว่าน้องๆจะรู้แล้วว่า ผมลุงยุทธไม่ได้บิดอาจจะมีบ้างเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับแต่พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยก็จะตามนั้นนะส่วนข้อมูลบางอย่างเนี่ยบางทีมันถูกบิดเพราะว่ามาจากผู้พัฒนานะเราไม่ได้ทำกันเองเราไม่ได้บิดกันเองนะครับนะครับเพราะว่าข้อมูลบางอย่างผมบอกแบบนี้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคือบางทีเนี่ยเขามีชุดข้อมูลนะครับ2ชุดแล้วแบบบางทีก็จะบอก วงในประเทศต่างๆเนี่ยชุดเดียวแต่อีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้บอกแล้วปรากฏว่าอีกชุดนึงเนี่ยมันเหมือนเป็นข้อมูลสำรองที่เขาอาจจะมองว่าผ่านข้อกฎหมายโหเกมนี้เขามีข้อกฎหมายนะผมเชื่อว่าคนในเกมไม่รู้เลยครับไม่มีทางรู้เรื่องนี้ก็เลยนะเขามีเรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเกิดเขาผ่านข้อกฎหมายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคิดว่าแบบเอ้ยคนอื่นคงจะผ่านด้วยนะเขาก็จะเปลี่ยนข้อมูลเป็นชุดที่2มันก็เลยเป็นที่มาของการบิดแล้วหลังๆบิดบ่อยด้วยนะครับแต่ตรงนี้คำใบ้เขาให้มาตรงๆนะครับก็เลย เป๊ะนะครับถือว่าค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ collabo ก็เลยน่าจะตามนั้นแหละนะครับ เรื่องของตัว Ranger ถามว่า Ranger คู่เทพเก่งไหมนะครับเพิ่มโอกาสคู่เทพเน้นย้ำอีกครั้งนะ มัน ไปเป็นตอนไหนก็ไม่รู้จะเริ่มด้วยคู่แยกก่อนครับตัว Ranger เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสเก่งเบื้องต้นก่อนนะเบื้องต้นพระเอกไหวพริบไม้เนี่ยก็ต้องดูว่ายืนไกลไหม damage แม่นไหมต้องทดสอบนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ทดสอบนะเราดูเบื้องต้นเราอาจจะบอกได้แค่ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีทิศทางไปทางเก่งคือเบื้องต้นเขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษ Ranger ดูแบบไม่มี skill อะไรพิเศษเลยเป็น skill เดิมๆเลยแต่สุดท้ายอย่างที่บอกนะเราต้องไปดูว่าทดสอบแล้วตีแม่นตีหนักหลบเก่งมีค่าแฝงทำอะไรพิเศษไหมอันนี้ไม่รู้ต้องไปดูของจริงนะว่าสุดท้ายจะมาแบบไหนนะครับ ก็ น่าจะเป็นตัวที่ดูจากพื้นฐาน damage ทะลุแล้วก็อาจจะมีป่วนสักอันหนึ่งไหมหรือจะเป็น damage ทะลุแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะสำหรับ ไหวพริบไฟคือน่าจะเป็นตัวทำ damage นั่นแหละนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ดาบราชาจระเข้ไม่ได้เพราะมันเป็นโจมตีกายนะครับแต่ก็ใช้ได้ในส่วนของไอ้นี่นะใช้ได้ในส่วนของ skill บวก damage skill แค่จะไม่ได้โจมตีกายแล้วก็ option ก็ไม่ได้ด้วยก็จะใส่ยากนะครับ ส่วนตัว รองเราใช้เป็นตัวรองแล้วกันนะ ตัวรองเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะเหมือนกับเดียโบไหมเขายังไม่ได้บอกมาว่ามันเป็น damage ทะลุหรือเปล่าเป็นพลังไฟนะครับ หัวส้มนะ อันนี้เขาก็บอกว่าจริงๆในข้อมูลเขาบอกเป็นหัวเหลืองเขาบอกเป็นหัวเหลืองแต่ผมดูแล้วแบบเฮ้ยหัวส้มก็เลยแบบเฮ้ยตรงเนี้ย มันจะพลิกเป็นเรื่องอื่นได้ไหม แต่ผมดูจากคำใบ้รวมๆมานะไม่น่าพลิกนะครับเพราะว่าข้อมูลที่นำมาประกอบกันเนี่ยมันไม่มีเรื่องอื่นแล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ผมก็ได้มา รวมกันนะครับประกอบกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยนะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะพลิกล็อกนะครับ คือกลัวว่าจะเหมือนเดียโบนะครับที่ไม่ทะลุแล้วก็การใช้งานก็เลย เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยอันนี้ต้องรอลุ้นพร้อมกันนะว่าตัวรองเป็นยังไงแต่ว่าคู่เทพเพิ่มโอกาสก็น่าจะเป็นตัวพระเอกก่อนกับตัวแบบตัว2ตัว3ตัว3ตัว4ตัว1กับตัว3ตัว4ประมาณนี้นะอันนี้คือเริ่มต้นนะก็จะเป็นวันพุธที่31พฤษภาคมตอน4ทุ่มตัว Ranger ต้องไปลุ้นกันว่ามีค่าฝงค่าแฝงอะไรพิเศษเปล่าเพราะว่ามันจะค่อนข้าง skill พื้นฐานใช้คำนี้ค่อนข้างจะเป็น skill พื้นฐานนะครับส่วนความสามารถ hyper เนี่ยเป็นความสามารถใหม่เราคาดการณ์กันว่ามันอาจจะวนอันเดิมมาไหมเป็นหยุด5วินาทีหรืออาจจะแบบว่าฉีกไปเป็นเจาะเกราะไปเลยคือเป็นโคลาโบพักผ่อนไหมปรากฏว่าทำความสามารถใหม่แล้วบอกเลยว่ามีแนวโน้มไปทางโหดนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นการผสมผสานกันระหว่าง พลีชีพ กับความสามารถที่มาจากการปล่อยตัวนะครับไม่มีชื่อที่ชัดเจนไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนแต่เบื้องต้นเป็นประมาณนี้ว่า สุ่มนะครับปล่อยตัวออกมาปุ๊บ พีชีพศัตรูตัวหนึ่งเราจะพีชีพสตรีแล้วล่ะพีชีพศัตรูตัวหนึ่งเลยนะครับครับแต่ว่า rate อาจจะไม่สูงแต่เกมเนี้ยเราก็จะรู้กันว่าบางความสามารถเนี่ย rate แม้ว่าจะไม่สูงแต่บทจะติดดีบทจะ buff บทจะทำมาขายมันก็อาจจะโหดได้ในเดือนอาจจะโหดมากๆ rate อาจจะต่ำ rate อาจจะแค่แบบ15เปอร์18เปอร์แต่พอใช้จริงในเดือนตัวขายไงอาจจะโหดนะครับอันนี้คือเขาไม่ให้ผมบอกนะแต่ว่ามันก็ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้วไม่ใกล้จะโดนปลดแล้วนะโดนปลดก็โอเคนะน้องๆก็ คงไม่มีคนใบ้ได้ใบ้แบบนี้ละเอาจริงๆนะทั้งหมดยุคผมยุคยุงยุทธไปเนี่ยคงไม่มีใครมาได้คำใบ้แบบนี้ละเอาตรงๆนะครับ ตอนนั้นก็ <laughs> save กันหน่อยแล้วกันนะ นะครับก็ เป็นลักษณะของการปล่อยตัว Ranger ฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าแบบเกียร์ดีๆสักนิดนึงหรือว่าเป็น hyper max เป็น9ดาว max มันก็จะปล่อยตัวไวนะครับแล้วยิ่งเกิด buff เกิดอะไรขึ้นมานะครับคือถ้าเกิดเป็นพีชีพเนี่ยฝั่งเราต้องตายก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไปสุ่มทางเขานะครับแต่ถ้าเกิดปล่อยตัว เนี่ยมันก็จะโหดไปอีกระดับเพราะไม่ต้องตายปล่อยตัวออกมาแค่นี้ก็สุ่มนะครับศัตรูบินหายไปแล้วอ่ะนะครับแล้วก็ถ้ามันยึดมาจากพีชีพอย่างเงี้ยอย่างพีชีพ2นะครับผมทำคลิปให้ดูแล้วตัวมูลจระเข้นะครับมันพีชีพไปถึงตัวบินด้วยนะฉะนั้นเนี่ย น่ากลัวมากนะครับถ้าติดดีหรือโหดหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าถือว่าเป็นทางที่ดีว่าทีมนี้ เจอไก่ทอง9ดาวแม็กนี่หนีก่อน เพราะว่า อาจจะลองตีดูดีกว่าอ่ะทีมแบบนี้อาจจะลองดูครับว่าสู้ได้ไหมครับฉะนั้นเนี่ยความสามารถ hyper เนี่ยยิ่งถ้าเกิดความสามารถ9ดาวมีร่างโคลนด้วยผมว่าไม่น่ามีนะไม่งั้นมันจะโกงน่าเกลียดเกินไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย รอบปกตินะครับธาตุปกตินะจะเป็น ธาตุปกติความสามารถ9ดาวจะเป็น3อย่าง เขาต้องรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไหนนะครับลองประเมินกันดูแล้วกันนะปล่อยตัวออกมาสุ่มศัตรูตายทันทีนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ก็น่าจะตัวเดียวนะเป็นแบบปล่อยมา1ตัวสุ่มติด1ตัวนะครับคือผมว่าแค่นี้ก็กำจัดเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแนวโน้มของตัวเกมเนี่ยเขาต้องการให้ Ranger เนี่ยมีการตายได้มากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบสร้างกลุ่มกันจนตายไม่ได้เลยนะ มันก็จะแบบ lag นะครับแล้วก็เล่นกันกระตุกบ้างหน่วงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่น่าจะมีแนวโน้มที่โหดนะครับฉะนั้นรอบนี้ก็เลยไม่น่าใช่รอบพักผ่อนนะโซนของเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์8ดาวตกแต่ง3ชิ้นนะเป็นตกแต่งทั้งหมดนะครับพื้นฐานจะเป็นรถแร่หมดเลย พื้นฐานของเกียร์จะเป็นรถแร่ทั้งหมดเลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นหลบ skill บ้างต้าน skill บ้างก็เป็นคนละธาตุนะแล้วก็ดูดีสุดก็จะเป็นลดความเสียหาย ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะ ดูเห็นผลไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่แต่อันนี้คือเหมือนเขาทำเรื่องขึ้นไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าแบบเราทดสอบกันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดนะในเรื่องของลดความเสียหายครับอันนี้มีมาชิ้นหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นชิ้นที่พิเศษพิสุดนะครับ เอ้ยไอ้กิวพวกนี้ผมเพิ่งตีกันใน guild war เนี่ย อันนี้เดี๋ยวดูนะนี่กิวนี้ผมเพิ่งตีเขาใน guild war เว้ยแล้วเราน่าจะแพ้เขาใน guild war ผมเพิ่งแพ้กิวนะใน guild war นะแต่ผมตีชนะคนนี้มานะ นี่เพราะว่าไอคนนี้ผมจำได้ครับ ทีมโคตรโหดเลยครับไม่สู้ครับสู้ไม่ได้นะครับ อ่ะส่วน skill บวกนะครับ นี่ spoil เลยนะเพราะว่า นอกจากเกียร์8ดาว3ชิ้นจะมี7ดาวอีก2ชิ้นแล้วก็6ดาวอีก1ชิ้นอันนี้ไม่รู้ข้อมูลไปรอลุ้นพร้อมกันเพราะว่า7ดาวอย่างที่ผมบอกว่ามันน่าจะยังต้องโหดเหมือนเดิมก็จะแบบประมาณเดียวกับ8ดาวแหละแต่8ดาวมี skill บวกถ้าดีก็เสริมดีไปเลยส่วนค่าแฝงพิเศษก็น่าจะต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวทดสอบกันก็น่าจะรู้แหละว่าเกียร์มันค่อนข้างจะดูมีค่าแฝง7ดาว2ชิ้นต้องมาลุ้นกันว่าเป็นชิ้นไหนบ้างแล้วจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับส่วน6ดาวก็ เหมือนทำมาให้ใส่เอาไว้ในการันตี 3,000 นะซึ่งยังไม่ได้เอาออกนะตรงนี้บอกนิดนึงว่าบางเรื่องเราทำกันวงในเราทำกันมาตั้งนานแล้วแต่คนนอกไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าเราไม่บอกเพราะว่าเราไม่อยากให้คาดหวังเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาว่ายังไงนะครับ 3,000 ruby นะครับเปิดกล่องการันตี1เนี่ย6ดาวต้องมีแน่ๆแต่การันตี2 5,000 ruby เนี่ยบางคนเขาอยากให้เอา6ดาวออกซึ่งบางรอบเขาเอาออกนะเขาจะเป็น7ล้วนบ้างนะครับหรือ7กับ8อันนี้แต่ละรอบไม่เหมือนกันอันนี้ต้องไปขึ้นอยู่กับเขานะว่าจะเป็นไงการตีระดับ2 5,000เนี่ยก็จะมีทั้งแบบมี6และไม่มี6รอบนี้คิดว่าการันตี2อาจจะไม่มี6นะส่วนการันตี 7,000 ครับสุดซอยนะเลือกเกียร์1ชิ้นนะครับฉะนั้นก็7ดาวกับ6ดาวไปลุ้นแล้วกันโดยเฉพาะ7เนี่ยผมอยากลุ้นว่ามันคงไม่แบบ nerf จนน่าเกลียดอ่ะ หวังว่าจะไม่ทำแบบนั้นจะไม่ใจร้ายกับพวกเราใช่ไหม เดี๋ยวลองตีกับทีมนี้นะตัวบิน2ตัวเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเกียร์ก็ส่วน skill บวกลืมนะครับ skill บวกอมตะนานขึ้นโอ้โหนี้ spoil หนักเลยนะ พร้อมแบบโดนไล่ออกเลยครับจากกองมรดกนะครับ อมตะนานขึ้นนะครับแบบนี้ทำให้เห็นเลยนะว่าอนาคตเราใช้คำว่าอนาคตนะคงจะได้เห็นนะครับอาจจะเป็น stun นานขึ้นใบนานขึ้นอันนี้คือเริ่มจากอมตะติดนานขึ้นแต่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ยัง คิดซับซ้อนกันเองอยู่ว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยถ้าเป็น damage ทะลุมันก็ทะลุได้อยู่ดี นะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าคืออมตะมันจะมี2แบบนะมันจะมีอมตะที่ ต่อวินาทีนะครับถ้าต่อวินาทีก็จะแบบ ล้างได้นานนะครับ ก็ต้องดูว่า skill บวกจะเป็น skill บวกที่เป็นต่อวินาทีไหมถ้าเป็นต่อวินาทีแต่คิดว่าน่าจะเป็นต่อวินาทีนะเพราะว่าเขาจะคูณจำนวนให้มันนานขึ้นนะครับฉะนั้นอมตะก็จะ buff ทีมได้นานขึ้นนะครับต่อมาเป็นเพิ่มพลังโจมตีก็คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะเพราะว่า damage skill มันไปแล้วในเกียร์ของ ดาบราชาจระเข้แพ้เลยครับตีป้อมไม่แตกโดนตัวบินสอยนะครับสกึมสกึมเลยครับดูครับว่าเขาใช้ไอตัวของหน่วยผจญคนไฟลุกนะครับชินละนะครับมาหยุด7วินาที นะครับมีอมตะนานขึ้นเพิ่มพลังโจมตีมันจะมีผลต่อการ buff ทีมตรงนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใส่ตัวพวกแบบอาจจะเป็น cri เป็นว่องไวอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะทำให้ตีธรรมดาก็จะหนักขึ้นถ้าเกิดอยู่กับทีมที่ดีนะครับ skill เหมาะสมก็ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นหลบ skill ดีขึ้น ไม่รู้อาจจะเป็นเพิ่ม rate เปอร์เซ็นต์ไหมหรืออะไรยังไงไม่รู้นะครับอาจจะเบื้องต้นเป็นอมตะเพิ่มพลังโจมตีกับหลบ skill นะใน skill บวกนะครับฉะนั้นก็เบื้องต้นเราให้ข้อมูลกันเน้นๆประมาณนี้เลยก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับว่า จะเปิดตอนนี้หรือจะเปิดโคลาโบแต่อย่างที่บอกว่าโคลาโบด้วยความสามารถ hyper แล้วก็ยังไม่รู้ความสามารถ9ดาวด้วยนะครับว่ามันจะแบบสอดคล้องกันไหมเสริมความโหดกันไหมแล้วติดดีไหมจะขายเน้นขายของในเดือนหรือเปล่าน่าจะต้องเป็นแบบนั้นผมเลยคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางโหดแต่สุดท้ายต้องรอดูการใช้งานจริงนะเกมนี้บอกนะครับสุดท้ายต้องรอดูการใช้งานจริงว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าสุดท้ายเนี่ยเปิดกันหมดแล้วไม่ได้สักทีนึงอยากจะได้นะครับหรืออยากจะได้เพิ่มนะครับก็ไปที่ร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel อยากเติม ruby แพ็กเกจต่างๆเติม pass ต้องเก็บแต้ม pass ให้เกือบครบก่อนนะตอนนี้ถึงจะเติม pass นะครับก็ไปเติมตุนนะครับหรือจะเติมเปิดของเดือนนี้ตามชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่เพจผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไปที่เพจของลุงยุทธ Channel นะครับจะได้ไปกันถูกที่นะครับวันนี้เรียกได้ว่าให้ใจให้ข้อมูลกันเต็มๆนะอนาคต อาจจะไม่มีอีกแล้วไม่มีแบบนี้อีกแล้วไหมเพราะว่าให้ทีก็ให้เยอะนะจนเขาบ่นแล้วนะครับฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ช่วย save TKrangers กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ